มีแบบเท้าอะเท้าเดินมาที่หน้าห้องเป็นเท้าแบบ เดินมาอย่างเงี้ย
ใส่รองเท้าหรือว่าแบบเป็นเท้าเปล่าเลย
มันเป็นเห็นเป็นเงาพี่ทุกคนประมาณ 5-6 คนอะเอาหัวก้มมาอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งอะมันยืนมันโคตรนานเลยนะแบบแล้วเราก็ฟังเสียงเคาะปรากฏไม่มีเสียงเคาะอะไรเลยเว้ยกระโดดข้ามผ่าวงไปแล้วไปส่องตาแมวไม่มีใครเลย
หัวเราะออกมา อย่างเงี้ย
หัวเราะแล้วมันอยู่ใกล้คือเสียงมันอยู่ในห้องอ่ะเหมือนของมันอ่ะโดนซัดกระเด็นออกมาเลย
ใกล้ข้างๆหูเลย
อืม
มันกระเด็นมาอยู่กลางห้อง
กลางห้อง
อืม
เราได้ยินเสียงลูกแมว
อืม
บนผ้าห่มเราอะมีอะไรวิ่งอยู่ปุ๊บปุ๊บจับมับอย่างเงี้ยมันเป็นมืออะ
เออ เป็นชื่อเรื่องที่มีชื่อว่าห้อง616ซึ่งมันบวกกันแล้วมันได้13
13คืออะไรดี
ไม่13อ่ะมันเป็นเลขแบบก็มันก็เป็นเลขแบบที่เขาบอกว่าพอมันกลับด้านมันจะเป็นคำว่าผี13นี่ เห็นป่ะ
คือณตอนนั้นนะคือมักเรียนมหาลัยที่หนึ่งปีหนึ่งเข้าไปหมาดๆเลยแล้วก็ เราต้องหาห้องพักอยู่กับเพื่อนช่วงนั้นนะเราก็ไปเจอหอหอหนึ่งปรากฏว่าห้องนั้นน่ะเราเข้าไปถึงมันไม่เห็นเลขห้องนะมันมียันปิดอยู่ข้างหน้าเป็นยันอะไรก็ไม่รู้นะปิดอยู่ข้างหน้าแต่ว่าผมก็ยืนยันที่จะเข้าไปดูเพราะว่าผมไม่เชื่อปรากฏว่าเขาก็เปิดเข้าไปดูข้างในปรากฏว่าห้องแม่งโคตรเย็นอ่ะเย็นเหมือนอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เปิดแอร์นะแล้วผมก็เดินเข้าไปดูข้างในนะเพื่อนก็บอกมึงจะอยู่จริงๆหรอเพราะว่าห้องตรงข้ามเป็นห้องมันเป็นบันไดหนีไฟเลย
เราไม่ได้หนีไฟตรงข้าม
ตรงข้ามเลยอ่ะกูจะอยู่มันเย็นชอบเพราะผมขี้ร้อนแล้วเราก็เดินดูสำรวจใช่ไหมแล้วผมก็เอามือไปล้วงตรง บนตู้ปุ๊บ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 ปรากฏว่าเจอยัน
อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นอันเดียวกันกับที่ติดอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่ามึงยังอยู่อีกเหรอ
ไม่คือตอนนั้นน่ะเราอยู่แล้วหรือยังก็ยังเป็นวันแรกอยู่
ไปด
ไปดูอย่างเดียว
ูตัดสินใจที่จะอยู่ปรากฏว่าเราก็อยู่ห้องนั้นก็ย้ายของเข้าด้วยความที่เราเป็นปีหนึ่งเราก็จะไปเจอเพื่อนใหม่เมากลับมาเนี่ยจะเอาละเดินไปที่เพราะเพื่อนมันจะชอบพูดว่ามึงห้องตรงข้ามบันไดหนีไฟมันจะชอบแบบมีอะไรแบบแปลกๆอะไรเงี้ยเมานั้นเมาแอะกลับไปเลยแล้วก็เราต้องตะโกนว่าถ้ามึงมีจริงมึงก็เข้ามาพอก็เปิดประตูเนี่ยแล้วก็ขวักมือเรียกเงี้ย
อืม
แบบนี้เลย
อืม
ใช่ถ้ามึงมีจริงมึงเข้ามาเนี่ยแล้วก็ขวักมือเรียกแล้วเราก็ปิดประตูหลังจากนั้นมักจำได้ว่ามักนอนท่าที่นอนคือตอนผีอำคือนอนแบบนี้ แล้วเพื่อนมันก็นอนข้างใช่ไหมแล้วมันจะมีแบบว่าที่ว่างตรงกลางด้วยความที่ผีอำมันจะขยับตัวไม่ได้ถูกไหมแต่ปั๊บมักนอนจำได้ว่ามันมีเด็กทารกนอนอยู่ตรงกลางห่อผ้าขาวอยู่มันก็มองว่าเฮียลูกใครเนี่ย
มันขยับตัวไม่ได้นะ
มันขยับตัวไม่ได้แล้วเฮ้ยเฮียแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันลืมตา
ฮะ
เด็กลืมตาเหรอ
เด็กลืมตามันหลับอยู่เด็กทารกมันหลับแล้วมันลืมตาแล้วมันก็กรี๊ดใส่หน้าเราอะใช่แล้วขยับตัวมันกรี๊ดใส่หน้าเราอย่างเงี้ยร้องไห้แบบมันเป็นเสียงร้องไห้แบบเสียงร้องไห้เด็กทารกอะแต่มันร้องโคตรดังอะมันร้องดังมากแบบจนเราโมโหอะมันก็เลยแบบพยายามที่เราก็พยายามที่จะหลุดจากผีอำใช่ไหมมันร้อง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 เราก็สะดุ้งตื่นเพราะ โอ้เฮียผีอำเพื่อนนอนท่าเดิมเป๊ะเลยมาอยู่ท่าเดิมเป๊ะเลย
คืออยู่ท่าเดิมแบบที่ไม่ได้ขยับอะไรเลย
ไม่ได้ขยับไปเลยมีวันหนึ่งคือเราเมื่อเราเริ่มสนิทกับเพื่อนเพื่อนใหม่มาก็ชวนมากินเหล้าที่ห้อง ชวนมานั่งกินล้อมวงกันเลยแล้วปรากฏว่าคืนนั้นน่ะด้วยความที่เราเป็นเพื่อนใหม่กันน่ะเราก็จะคุยเสียงดังคุยสารพัดเรื่องทุกอย่างปรากฏว่ามันเป็นอย่างนี้พี่สมมตินี่คือนี่ข้างหน้าคือห้องนะประตูห้อง มานั่งตรงข้ามกับประตูแล้วให้สังเกตว่าข้างล่างมันจะมีช่องไฟอ่ะแล้วปรากฏว่าเราเสียงดังกันมากใช่ไหมมาร์คเห็นแม่งไกลๆว่าแบบมีแบบเท้าอ่ะเท้าเดินมาที่หน้าห้องเป็นเท้าแบบ เดินมาอย่างเงี้ย
ใส่รองเท้าหรือว่าแบบเป็นเท้าเปล่าเลย
มันเป็นเห็นเป็นเงาพี่มันเป็นเงาสะท้อนยิงมาที่ตัวเรา
โอเคว่าจะมีคนกำลังจะมา
ใช่เราจะรู้ทันทีแต่มาร์คก็เงียบใช่ไหมมาร์คก็มองแต่ไม่ได้บอกเพื่อนนะตอนนั้นเห็นคนเดียวเดินไปทางบันไดหนีไฟเราจะเห็นชัดเจนเลยแต่ก็ไม่มีอะไรก็เสียงดังเหมือนเดิมจนรอบสองเริ่มดึกแล้วเริ่มเมาเริ่มเสียงดังกว่าเดิม มันมาที่เดิมเป๊ะเลย สมมติมาร์คเดินใช่ป่ะแล้วเขาก็ หันหน้าเข้าประตู
เหมือนเดินมาด้านข้างก่อนแล้วก็ฟื้บ
ปึ๊บด้วยลักษณะเท้าอ่ะเราจะรู้ทันทีคราวนี้มาร์คก็สะกิดเพื่อนแล้วว่ามึง เบาๆรปภกำลังมาเตือนเราเพราะว่าเราเสียงดังทุกคนก็
อ๋อก็ยังคิดเป็นรพอยู่
เงียบ ใช่ยังเป็นรปภอยู่ทุกคนก็รอจังหวะ
แต่ทุกคนมองไปที่
ช่องนั้น
ทุกคนเห็นเหมือนกันหมด
ทุกคนเห็นตีนนั้นทุกคนประมาณ 5-6 คนอ่ะเอาหัวก้มอะไรเงี้ย แล้วรอลุ้นว่าเมื่อไหร่รปภจะเคาะ แบบ complain แน่ๆว่าแบบเสียงห้องที่ได้เสียงดังก้มลุ้นสักพักหนึ่งอ่ะมันยืนมันโคตรนานเลยนะแบบแล้วเราก็ฟังเสียงเคาะปรากฏไม่มีเสียงเคาะอะไรเลยเว้ยแล้วมันก็ position มันคือหันหน้าเข้าหาประตูเราใช่ไหมเท้ามันถอยแบบนี้ กลับหลังทุกคนก็เห็นเฮ้ยมันไปไหนวะปรากฏว่ามันเดินไปที่เดิมอีกแล้ว
ตรงเข้าไป
ตรงเข้าไป ผมไม่ไหวแล้วเมาด้วยกระโดดข้ามผ่าวงไปแล้วไปส่องตาแมวไม่มีใครเลยทั้งที่เราเห็นชัดเจนแล้วเราคิดว่าไทม์ไลน์ของเราเนี่ยทันมันแน่ส่องปุ๊บแล้วเพื่อนทุกคนก็หันมองหน้าเราว่า แบบ ใคร เพื่อนไม่รู้หรอกว่าเป็นผีด้วยเลยแต่เพื่อนคิดว่าเป็นรปภใคร ไม่มีใคร ทุกคนก็ฮะไม่มีใครผมก็ไอ้ที่มันคาใจอ่ะผมก็เลยเปิดประตูแล้ววิ่งตามมันลงไปอ่ะวิ่งตามแวะดูทุกชั้นไม่มีใครเลยมันดึกมากวิ่ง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 จนไปถึงชั้นล่างสุด มันล็อก
อะไร
แอร์ดัง ลงแอร์
เชี่ย ตกใจเหี้ย
อ๋อ
มึงมานั่งนี้มึงนั่งนี้มึงนั่งนี้
เออนั่ง
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่อ่ะ กูอยู่นี่เลย อ่ะหลังจากที่วิ่งลงไปตามแล้วเนี่ยปรากฏว่าประตูมัน ล็อก
ล็อกเป็นห้องเก็บของหลังจากนั้นว่ามันก็เดินขึ้นมาแบบขาแข็งมากแบบ
ค่ะ
กูทำเหี้ยลงไปวะเนี่ยแล้วก็ออกจากห้องเลยออกเดี๋ยวนั้นเลย
ออกเดี๋ยวนั้นเลย
ตอนนั้นเลย
คือไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ชื่อเรื่องหอพักเก่ากลางเมืองค่ะ
วิ
เว้ย เริ่มแรกคือพี่ชายอ่ะมันมาอยู่หอที่นี่อยู่ที่ย่านรัชดาค่ะแล้วมันก็แบบอยู่ตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วค่ะแล้วก็จนทำงานก็อยู่เป็น 10 ปีแต่หนูตามมาทีหลังอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เหมือนพี่เรียนจบปุ๊บก็ มาอยู่กับพี่แล้วหนูก็ทำงานพาร์ทไทม์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
และด้วยความที่ทุกอย่างมันเก่าหมดเลยพี่ใหม่ไม่มีเงินเลยนะแบบตู้ไม้โต๊ะไม้ทุกอย่างเป็นไม้แล้วประตูก็แบบหลุดลอกลอกล่อนหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ทนอยู่กันกับมดเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ไม่มีเงินตอนนั้นมันเริ่มจะมี แบบเสียงหัวเราะเข้ามาก่อนก็คือเริ่มถ่าย TikTok ด้วยกันอะไรเงี้ย
เริ่มถ่าย TikTok แบบหลบ
อ๋ออันนี้เกิดขึ้นแต่ใน TikTok เลยเหรอ
ใช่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 
ใช่ ก็คือแบบตอนนั้นก็ยังแบบเด็กน้อยอยู่เนาะอยากลองเล่น
ขำ
TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่ขำเสียงดังมากอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะหมั่นหน้าไหม
ไม่รู้เขาอาจจะเกลียดเราก็ได้
เขาน่าจะไม่ชอบ
เขานี่ใครคะ
อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาคือผีตัวนั้นแหละมันมีอยู่ตัวเดียวพี่ใหม่แต่แล้วก็ยิ้มยิ้มสักพักก็มีหัวเราะออกมา
อยู่ก็
อย่างเงี้ย
หัวเราะแล้วมันอยู่ใกล้คือเสียงมันอยู่ในห้องอ่ะพี่ใหม่เพราะว่าเสียงข้างนอกมันเข้ามาในห้องไม่ได้มันห้องมันเก็บเสียงใช่แล้วทีนี้มันก็อยู่ๆก็มีเสียงหัวเราะก้ากออกมาเลยนี่ก็แบบ
ใกล้ข้างๆหูเลย ไม่ได้อยู่แล้วมันอยู่มานานใช่ แล้วจากที่ยิ้มอยู่สองคนแล้วคือไม่ได้ดิวกันเลยนะแบบ
ไม่ได้ดีวะ
ยิ้มอยู่นะ
หน้าเหวอ
ยังไงดี อะไรเงี้ย
บางทีก็มีของเป็นแบบที่ตั้งอยู่บนตู้เสื้อผ้าพี่ใหม่
ค่ะ
มันกล่องรองเท้ามันหนักมาก
อืม
แต่คือนี่
feel มันมาแล้ว
จริงเหรอ
อาจจะมาแล้วหรือเปล่าหรือยังไง
feel ใจใจอะ
มันต้องแบบ
นิดนึงอะนิดนึง
ถึงนิดนึงแบบว่าของมันเริ่มได้
อืม
<laughs> ชื่นใจ
ของตั้งอยู่
ใช่มันอยู่ตรงนั้นมันแบบเป็น4 ปี 5 ปีแล้วค่ะแล้วอยู่ๆก็แบบเหมือนเนี่ยนอนเล่นกับพี่บน
ค่ะ
บนเตียง
เตียง แล้วทีนี้ก็แบบเหมือนของมันอะโดนซัดกระเด็นออกมาเลยมันกระเด็นมาอยู่กลาง
อืม
กลางห้อง
ห้อง
อืม
มันจะหล่นมาได้ยังไงนอกจาก
มันลอยมาได้ไงมันอยู่หลังตู้ติดซอกตู้เลยพี่ผนังของกระเด็น
อืม เออเข้าใจของเวลามันหล่นมันมีแบบหล่นกับเหาะมาเลย
ใช่มัน
ใช่
เออ
ก็คือห่อมาอยู่กลางห้องเลย
เวลาเหาะคือมันเหาะเลยนึกออก
เป็นกล่องรองเท้าอ่ะมันจะ
ใช่
เออ
ไม่ควรจะมีอยู่ตรงนี้แล้วก็ปึ้ง
มองหน้ากันละ
ฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะไม่ต้องพูด
อย่า
ไม่ต้องพูด
อยู่แบบนั้นสองคน
เออ
แล้วก็มองไปบนตู้คือไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยแบบ
ก็คือ กระเด็นลงมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มัน หล่นมาได้ยังไง
หลังจากนั้นนางก็เพื่อนมานอนพี่ใหม่พอมาประมาณตี 2ผมรู้สึกว่าผมหลับอยู่แล้วรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเหยียบเสื้อไอเหยียบ
เหยียบผ้าเหยียบ
ผ้าห่มอะไรเงี้ยใกล้ๆแขนเป็นเหมือนตีนคนอ่ะลืมตาขึ้นมาอะไรเงี้ยตี
อืม
2เป็นเงาเพื่อนอ่ะดำอยู่
ฮะ
เพื่อนยืนรำ
ดำอยู่ตอนนี้คือจะไปถามมาได้งงว่ามันลำทำไมมัน
แต่เพื่อนเป็นคนลำด้วย
ใช
ใช่แล้วเห่มือนพี่ใหม่เลยมันบอกว่า
เหมือนพี่ด้วย
ไม่
แบบเหมือนละเมอไม่ใช่ไม่
แม่
อ๋อ
แบบละเมอเหมือนอะไร
เหมือนฟิวว่า
อ๋อมันไม่รู้
เงี้ย
คือพออีกวันคือ
เรื่องแต่ว่าเรารู้เรื่องเหมือนกูอีก
ผมอะนอนดู1 นาทีพี่ใหม่ของจริง
เออ
กูจะดูว่ามันจะลำไปถึงไหนอะไรเงี้ยคือนาทีนั้นคือกูเอาไงดีผมรวบรวมสติแล้วก็จับขามันเขย่าเลยแบบตั้งใจให้มันตื่นเลยแบบมึงั
อืม จ บตอนมันยังลำอยู่อะเหรอ
ใช่แบบ
อืม
shot feel ไปเลย
อืม
ใช้ความกล้า
มึงเป็นไรอะไรเงี้ยเฮ้ย กูทำอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ลงมานอนมันไม่พูดอะไรต่อเลยแล้วผมอ้าว ยังไงต่อกูเนี่ย
เออ
กูนอนไม่หลับต่อเลย
แล้วมันจะนอนไม่หลับ <laughs> เอายังไงต่อละทีนี้
นอนไม่หลับต่อแบบ ยังไงต่อละทีนี้อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็เจอแบบ แรงเลยพี่ใหม่แบบ
อะไรอีกมาเลย
เหมือนแบบมาเข้าฝันผม
มาเข้าฝัน
บอกว่ามึงอะเสียงดังนะชอบหัวเราะเสียงดังอะไรเงี้ย
ก็กูติด TikTok
เอา TikTok ใช่
อีเหี้ย
หัวเราะคนเดียวไม่พอก็คือก็มีอีนี่อีก็เสียงดังอีกอะไรอย่าง
เก้าอี้ด้วยอืม
เออ
เงี้ยก็แบบยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่ต้องเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยมันบอกว่างั้นเดี๋ยวมึงเจอกูอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมันเริ่มเข้ามา
ผีอะเหรอบอก
ในฝันใช่ผีบอกก็เดินเข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบสวดชินบัญชร
อืม
เออ
ใส่อะไรเงี้ยมันก็แบบว่าเหมือนมันกรี๊ดแล้วมันก็ไปแล้วพอมาคืนที่สองก็เริ่มขยับตัวไม่ได้อีกแล้ว
โอ้ อืม
มาแบบเดิมแล้ว
มันก็เดินเข้ามาแล้วผมก็กำลังจะสวด
ยังเป็นในฝันอยู่
อ่าใช่ในฝัน
มันก็บอกว่ามึงท่องสิ มึงท่องให้
อืม
อืม
เสียงดังๆอ่ะกูชอบอะไรเงี้ย
อืม
มัน fierce ขนาดนั้นเลยนะพี่
อื
มัน fierce มากมันบอกมึงเอาดิมึงพูดมึงท่องดิอะไรเงี้ยผมก็เริ่มร้องไห้แล้วแบบตัวสั่น
ม เออ
กลัว
แล้วแบบว่า
มันแต่งตัวใส่ฝ่อไหม มัน fierce
ไม่เป็นแบบ
Y2K ไหม
ขาวๆแบบ
ขาวขาวสี
แบบ normal
ขาว
ขาว
normal เออ
สีขาวอะไรเงี้ย
สีขาว
สเต็ปสีขาว
ใช่
แล้ว
ชุดขาวผมยาว
เราก็สวดสักพักมึงก็แบบกรี๊ดไปต่ออะไรอย่างเงี้ยอีกวันหนึ่งอ่ะมาบอกว่าน้ำมดเจอเยอะกว่าคนปกติแล้วนะแบบ
เออ
อืม
เราไม่เริ่มไม่ปกติแล้วนะอะไรเงี้ยเราลองมา search ดูไหมแบบพันทิปหรือว่าอะไรเพราะน่าจะอาจจะมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบใกล้เคียงหรือเปล่าพอไป
อืม อืม เออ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  เออเออเออ
search ปุ๊บหอพักหนึ่งย่านรัชดา
อีดอก
อืมใช่
หรอ
ในพันทิปโพสต์ไว้3 ปีที่แล้วถ้าตอนนี้
อืม
search ก็จะเจอแต่ไม่รู้ใครไปโพสต์ไว้ด้านซ้ายเป็นต้นโพ
ด้านซ้ายของตึกเป็นต้นโพเป็นต้นโพต้นใหญ่มีศาล
อืม
ซึ่งตอนนั้นคือไม่เคยสนใจว่ามีต้นโพป่าวะแต่เปิดประตูห้องไปอีเหี้ยต้นโพ
มีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต้นโพอยู่
อีดอกแถวร้านข้าวปะเนี่ย
ร้านข้าวใช่ใช่
มันเห็นภาพอ่ะ
ใช่เป็นต้นโพต้นใหญ่มากซึ่งทำไมกูอยู่มาหลายปีทำไมกูไม่เคยเห็นต้นโพต้นนี้เลยวะแต่พอไปเจอพันทิปด้านซ้ายเป็นต้นโพโอ้ต้นโพจริง
อืม เออใช่อืม
ด้านซ้ายเป็นต้นโพเออก็จริง
ที่เขาอยู่นะก็คือชั้น3
อืม
ห้อง
305
305ก็คือห้องที่ตัวเองอยู่
ห้องนี้
อืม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 
ในพันทิปนะก็แบบนี้เลยแบบไอ้เหี้ยเอาไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs> ร้องแบบร้องเฮี้ยมากตอนนั้นอืม
คือไม่คิดว่า
ไม่แล้วในนั้นเขาเขียนไว้ว่าอะไร
เขาบอกว่าเขาอะย้ายฉุกละหุกจากต่างจังหวัดมาอยู่ในเมืองซึ่งเขาอะเลือกจะมาพักรัชดา
อืม
ตึกนี้ห้องนี้
นั่นไงอีดอกมึงหลุดซอยแล้วเห็นไหม
จริงเหรอ
อันเดียวกับกู
จริงเหรอ
เลย
จริงเหรอ
กูว่าแล้วอีดอก
เชื่อจริงไหม
กูเดาไม่ผิดเลย
จริงไหม อยู่10 ปีจริงๆแบบ
อืม
อีดอกตรงนั้นเลย
ฉ่ำ
ใช่ไหม
เห็นไหม
กูไม่ได้เจอกูไปกินข้าวตรงนั้นแหละ
แล้วก็เห็นต้นนี้จริงๆใช่ไหม
เฮ้กูก็มองกูก็แบบแต่กูก็ไม่ได้คิดอะไรไงแต่ว่าแบบ
มันได้จริงๆมันหลอนมันหลอนมาก
พอมึงหลุดซอยกูก็ใช่เลยใหญ่
มันใหญ่มากเลยนะพี่
ใหญ่แล้ว
โอ้
ไม
หลอน
มีอัน
ค์
มาก
เดียว
เขามาอยู่ได้แค่ 2-3 วันมั้งเขาก็ยอมแบบยกเลิกพวก จ่ายล่วงหน้าค่ามัดจำหอที่
อืม
อืม
เขาอยู่ตรงนั้นคือเขากลับต่างจังหวัดเลย
หนีเลยเหมือน feel
อืม
เขาบอกว่าเขาไม่คิดว่าจะเจอแบบว่า
หนี
อะไรขนาดนี้
คอมโบขนาดนั้นมารับอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้ไหมว่าย้ายไหมไม่ย้ายพี่ใหม่ไม่มีเงินก็อยู่
เออ เออ
เขาทำงาน
ต่อ
เออ
มันก็มาแบบ
ก็มาเรื่อย
มาให้เห็นรอบนี้มาแบบว่ากำลังจะเดินลงไปช่วงที่เป็น ช่วงพักขยะตรงชั้นระหว่างชั้น 2กับชั้น 3 บันได
มันจะเป็น บันไดหัก หักศอก
พักขยะอะไรเงี้ยลงกำลังจะลงบันไดปุ๊บ
ฉันเกลียดการเดินผ่านอะไรอย่างนั้นมากเลยอ่ะ
เป็น
น่ากลัวมาก
คือตอนแรกนึกว่าคนก็เลยแบบหยุดให้เขาเดินเดินไปก่อนด้วยความที่ทาง
อุ๊ยสวนกันอย่างนี้เลย
มัน
มันแคบ
เหรอ
แคบ
ใช่มันก็เดินตึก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 แล้วก็เดินแบบ เข้ากำแพงไปเลย
ชานชาลาปะ
มาฮอกวอตส์วะ
แต่รู้แค่ว่าอีตัวนี้อะในฝันกูอะแบบอี
อ๋อเหรอ
นี่แหละนั่นคือครั้งแรกที่เห็นด้วยตาเนื้อแบบว่า
โอ้
มึงคือมาแบบขนาดนั้นเลยเหรอจากที่แบบจะลงไปเซเว่นก็แบบว่า
ก็ happy อยู่อะ
อีเหี้ยแล้วอะไรก็เดินกลับห้องเลย
พี่ชายจะเป็นคนเจอผู้หญิงแต่เนี้ยจะเจอผู้ชาย
อืม ฮะ
<laughs> ทำงานพาร์ทไทม์เลิกประมาณแบบเที่ยงคืนอะไรเงี้ยกลับห้องแบบเหนื่อยๆแบบจะนอนสักนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เปิดหน้าจอโน้ตบุ๊กไว้แล้วก็เปิดเพลงเบาๆแล้วก็มีแค่เสียงจากหน้าจอโน้ตบุ๊กอะค่ะพี่ใหม่
อืม อืม
แล้วก็นี่ก็ดูเวลาก่อนนอนเที่ยงคืน10 นาทีอะไรเงี้ย
อืมอืม
นี่ก็แบบปิดไฟแล้วก็ลงนอนก็ห่มผ้าแต่ก็มีแสงจากโน้ตบุ๊กอยู่
อืมอืม
ความที่เราเป็นทาสแมวเราได้ยินเสียงลูกแมวงิ้ว
อืม
งิ้ว อะไรวะมีลูกแมวด้วยเหรอวะในห้องนี้แล้วทีนี้รู้สึกว่าบนผ้าห่มเราอะมีอะไรวิ่งอยู่ปุ๊บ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 ทั้งตัวเลยแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันมีแรงตอนไหนไม่รู้แบบจับมับอย่างเงี้ย
เออ เออ
จับติดด้วยนะแล้วหนูก็ลุกขึ้นมานั่งมันเป็นมืออะมันเป็นมือดำๆอะแห้งแบบมือใหญ่มาก
ตะปบ
ปั๊บ
ขึ้นมาเลยเหรอ
จับลูกแมว
ใช่ เห็นด้านล่างเตียงแบบเป็นเงาดำๆตัวใหญ่ๆอะแบบเหมือนนอนหลบอยู่แล้วก็เป็นมืออยู่อะเลยชิบหายแล้วแบบทิ้งลงมาแล้วเปิดไฟปุ๊บ
โอ้
ไม่มีเอาเชี่ยคุณไม่ได้หลับนี่หว่าอะไรเงี้ยแบบเอาไม่ได้นอนนี่หว่าแล้วไปดูนาฬิกาก็คือเพิ่งผ่านไป10 นาทีที่แล้ว